สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านแอดมินเล่าเรื่อง Yang Song Channel วันนี้มีเรื่องมาเล่าก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้แอดมินเล่าเรื่องก็จะมาเล่าเรื่องต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ภาคต่อจากเรื่องยายหวายปอบผีฟ้า แอดมินเล่าเรื่องก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเข้าไปฟังเรื่องราวกันต่อเลยนะครับวันนี้เสนอตอน ธุดงค์ป่าอาถรรพ์ EP ที่ 2 ครับ หลังจากที่พระธุดงค์ทั้งสี่รูปฉันอาหารเช้าเสร็จ ต่างคนต่างก็เก็บเครื่องอัฐบริขารของตัวเอง เมื่อสิ่งของต่างๆถูกเตรียมพร้อมเสร็จทั้งกลดทั้งบาทพระทั้งสี่รูป ก็ต่างเดินทางมุ่งหน้าไปยังแม่น้ำโขงเพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศลาวดินแดนภูเขาควาย หลวงพ่อผู้เป็นครูบาอาจารย์ก็เดินนำหน้าลูกศิษย์ทั้งสาม แม้ว่าเช้านี้จะมีพายุฝนและฝนก็ตกโปรยปลายลงมา หลวงพ่อท่านก็ไม่หยุดไม่หย่อนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆก้าวเดินนำหน้าลูกศิษย์อย่างอาจหาญ มีเพียงลูกศิษย์พระใหม่สองรูปเท่านั้นที่สงสัยในตัวครูบาอาจารย์กับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างเดินทาง ทั้งปาฏิหาริย์และแปลกพิสดาร เป็นเรื่องยากมากสำหรับพระใหม่ที่จะเข้าใจอะไรได้ดีไปมากกว่านี้ ยิ่งเป็นข้าวสวยข้าวสุกที่หลวงพ่อไปบิณฑบาตมาเมื่อเช้านี้ ข้าวสวยที่มีกลิ่นหอมคล้ายดอกมะลินั้น พอฉันเข้าไปมันรู้สึกอิ่มและมีกำลังวังชาหายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าปานปิดทิ้ง ทำให้ร่างกายไม่รู้สึกหิวไปหลายวันเลยทีเดียว ความแปลกความพิสดารก็ยังเก็บเป็นความสงสัยสำหรับพระบวชใหม่สองรูปนั้น ทั้งสองก็คิดว่าถ้ามีโอกาสจะลองสอบถามครูบาอาจารย์ดู เพื่อให้รู้ความจริงกับสิ่งที่ตัวเองสงสัย พระธุดงค์ทั้งสี่รูปก็ได้พากันเดินมาถึงฝั่งแม่น้ำโขงทางด้านอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคายซึ่งสมัยนั้นจังหวัดบึงกาฬยังเป็นอำเภออยู่ แถบนั้นยังเป็นป่ารกชัฏและการคมนาคมยังไม่ค่อยสะดวกเหมือนอย่างทุกวันนี้พระธุดงค์ทั้งสี่รูปก็เดินลัดเลาะริมโขงมาเรื่อยๆเพื่อที่จะหาหมู่บ้านเพื่อได้เจอชาวบ้านที่มีเรือพอที่จะอาศัยข้ามฝั่งไปได้ในสมัยนั้นการข้ามฝั่งไทยลาวก็ไม่เข้มงวดเหมือนดังทุกวันนี้การไปมาหาสู่ก็ยังข้ามไปหากันได้อย่างฉันพี่ฉันน้อง การเดินลัดเลาะริมโขงมาก็ไกลพอสมควร และก็ยังไม่เจอเรือเจอหมู่บ้านเลยสักครั้ง เวลาก็ใกล้จะพลบค่ำแล้ว หลวงพ่อเลยตัดสินใจพาลูกศิษย์ลูกหาปรากฏแถบบริเวณป่าริมโขงนั่น พอดีพากันเดินมาได้เจอกระท่อมร้างหลังหนึ่ง อยู่ใกล้ๆชายป่า บริเวณโดยรอบก็มีหนองน้ำเล็กๆ และก็มีลานกว้างๆแถบหน้ากระท่อม พอเป็นปัจจัยในสถานที่ที่จะได้ปฏิบัติธรรมและหยุดพักกันในคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าออกบิณฑบาตเพื่อได้เจอหมู่บ้าน เจอชาวบ้าน ก็จะได้ถามหาเรือเพื่อได้อาศัยข้ามฝั่งไปยังฝั่งลาวนั้นต่อไป พระธุดงค์ทั้งสี่รูปนั้นเมื่อเดินมาถึงกระท่อม ต่างรูปก็ต่างแยกย้ายหาที่ปรากฏในส่วนของตัวเอง คงมีแต่หลวงพ่อครูบาอาจารย์เท่านั้นที่พักอยู่บนกระท่อม ส่วนลูกศิษย์ลูกหาอีก3รูป ก็พากันแยกย้ายปรากฏอยู่บริเวณใกล้ๆกระท่อมนั้น สาเหตุที่ไม่พักด้วยกันอยู่บนกระท่อม เพราะว่าพระธุดงค์ท่านจะไม่พักด้วยกันในที่ที่เดียวกัน ก็จะหาที่ปรากฏที่ห่างกันประมาณราวๆ20 เมตร พระสงฆ์แต่ละรูปต่างก็พากันอยู่ในกฎของตัวเอง ปฏิบัติใครปฏิบัติมัน นอกจากมีข้อติดข้อขัดในการปฏิบัติก็จะมาสอบถามครูบาอาจารย์บ้างเป็นบางครั้ง พระใหม่รูปหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อคืนก่อนนี้ ก็เก็บความสงสัยไว้ไม่ไหว ก็เลยเดินตรงมาหาอาจารย์ที่อยู่บนกระท่อมนั้น เพื่อที่จะสอบถามครูบาอาจารย์ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ที่ว่าผีกองก่อยจะมาดูดเลือดตัวเองนั้น มันเกิดขึ้นอย่างไร และตอนไหน พอพระใหม่รูปนั้นเดินมาถึงกระท่อม แล้วก็ก้มกราบครูบาอาจารย์ ยังไม่ทันที่จะอ้าปากถาม หลวงพ่อท่านก็เอ่ยสวนมาว่า จะไปสงสัยอะไรทำไม เรื่องพวกนั้นมันไม่ใช่ข้ออรรถข้อธรรมหรอก มันเป็นเรื่องของภายนอก มันไม่ใช่เรื่องของจิต แต่หลวงพ่อครับ ผมอยากรู้จริงๆ ผมอยากทราบจริงๆว่า เมื่อคืนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผม เฮ้ย ก็ดันแต่อยากรู้เรื่องภายนอก เรื่องภายในไม่อยากรู้เหรอ เอา ยังไงก็ยังไงแล้ว จะตอบให้หายสงสัยกันสักที พอหลวงพ่อพูดจบ พระหนุ่มก็รู้สึกดีใจมาก ที่ตัวเองจะได้หายคลายสงสัยกันเสียทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น และพระใหม่อีกรูปที่ปรากฏอยู่ใกล้ๆกัน ก็เดินเข้ามาฟังด้วยเพื่อให้หายสงสัยไปด้วยกัน เมื่อคืนนี้ไอ้ผีกองกอยตนนั้น มันก็ออกมาหากินตามกิจวัตรของมันนั่นแหละ แต่พวกเราไปปักกฎขวางทางหากินมัน มันก็เลยเดินมาดู พอมาเห็นพระใหม่ พระใหม่ไม่ได้อยู่ในสมาธิเผลอหลับ มันก็ได้โอกาสของมัน อสุรกายผู้ไร้ปัญญาพวกนี้ มันไม่รู้ถูกรู้ผิดอะไรหรอก มันเห็นพระสงฆ์องค์เจ้า มันก็ไม่เลือก มันก็คิดว่าเป็นเหยื่อของมัน มันก็ใช้วิธีกล่อมเกลาด้วยมนตาของมัน ด้วยกลิ่นหอมของมัน ใครได้สูดดมกลิ่นของมันเข้าไปเต็มๆ ก็หลับไหลไม่รู้เรื่องรู้ราว เสร็จแล้วมันก็จะดูดเลือดจนหมดตัว แล้วก็ตายไป เป็นเหยื่ออันโอชะของมันเลยละ พระใหม่ทุกรูปให้จำไว้ การธุดงค์เข้าดงเข้าป่านั้น มันไม่ใช่เรื่องสนุกสนานการประจนภัยอะไร ต้องมีสติ มีสมาธิครองใจอยู่ตลอด อย่าเผลอแม้แต่วินาทีเดียว เผลอเมื่อไรก็อาจเป็นอันตรายต่อตนเองได้ แล้วเสียงฟ้าผ่าเมื่อคืนนี่แหละครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเพ่งจิตจัดการมันใช่ไหมครับ ไม่ใช่หรอก หลวงพ่อยืนแผ่เมตตาให้มัน จะไปเพ่งจิตทำร้ายเขาทำไม แค่เขาเกิดมาใช้กรรม ในภพของอสุรกายนี่ก็ทุกข์มากพออยู่แล้ว คือเราไปรังแกเขาอีก ก็เท่ากับเพิ่มทุกข์ให้เขา เป็นบาปเป็นกรรมเสียเปล่า เอ้า ถ้างั้นแล้วใครจัดการล่ะครับหลวงพ่อ เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงเมื่อคืนนี้ อันนี้มันก็คงเป็นเรื่องหน้าที่ของเจ้าป่าเจ้าเขา เทวดารุกขาที่อาศัยอยู่แถวนั้นนั่นแหละ เขาคงเป็นเทวดาประเภทสัมมาทิฏฐิ ที่ช่วยดูแลปกปักรักษาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อ๋อครับ เอาละ หายสงสัยกันหรือยังล่ะทีนี้ ต่อไปนี้จะทำอะไรก็ให้ระวังตัว ให้มีสติ มีสมาธิอยู่ตลอดเวลา ใช้อานาปานสติ ดูลมหายใจที่มันเข้าออก เข้าออกอยู่ตลอดเวลา อย่าได้เผลอ เมื่อสองพระใหม่ได้ฟังคำตอบจากครูบาอาจารย์ ก็พากันหายสงสัยปานปิดถิง ทั้งสองก็ได้แยกย้ายกันไปที่กลดของตัวเอง เพื่อที่จะปฏิบัติสมาธิกรรมฐานตามที่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอน นั่งหลับตาทำสมาธิอยู่ครู่หนึ่ง จิตยังเข้าไม่ถึงสมาธิดี หูก็ยังได้รับรู้ได้ยินเสียง จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งล่องลอยมากับลม เสียงนั้นหวีดหวิวโหยหวน ยังกับได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส พระใหม่ทั้งสองก็ได้ลืมตาเมื่อได้ยินเสียงนั้น ก็ได้เห็นร่างร่างหนึ่งสูงใหญ่ท่วมปลายไม้ กำลังเดินมาหาครูบาอาจารย์หลวงพ่อที่นั่งอยู่บนกระท่อมร้างแห่งนั้น ร่างนั้นพอเดินเข้ามาใกล้กระท่อมก็คุกเข่าและก้มกราบหลวงพ่อ ขนาดความสูงของมันแค่มันนั่งลงยองๆก็ท่วมหลังคากระท่อมร้างที่หลวงพ่อนั่งอยู่นั้น บนหัวของมันมีไฟลุกไหม้อยู่ตลอดเวลา พระใหม่ผู้นั่งลืมตาดูอยู่นั่นไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่าอคันตุกะแขกผู้มาเยือนหลวงพ่อในคืนนี้มันคือ เปรต มีอะไรหรือโยมถึงได้มาหาอาตมาในยามค่ำคืนดึกดื่นอย่างนี้ ไหนลองเล่ามาให้ฟังหน่อยสิ หลวงพ่อได้ลืมตาออกจากสมาธิและได้เอ่ยถามเจ้าเปรตตนนั้น
นมัสการพระคุณเจ้า ผู้ข้าเป็นคนลาว ตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์ ผู้ข้าเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อยลักงัวลักควายเขามาขากิน พ่อแม่ห้ามพ่อแม่เตือนจังใดก็บ่ฟัง บางที่โมโห ก็ตีพ่อตีแม่ ตีพ่อจนตาย ตีแม่จนไข้จนเจ็บหนัก บางเทื่อก็ออกหาปล้น หาปล้นงัวปล้นควายปล้นเอาทรัพย์สิน ผู้ใดบ่ให้ผู้ขาก็ฆ่าเขาทิม บ่เว้นแม้แต่สิปล้นพระในวัดพอทางการเขาหูโต เขาก็ไล่ฆ่าไล่จับผู้ขา ผู้ขาก็ถือเขายิงก็เลยลอยลำโขงข้ามมา หนีตายกระเสือกกระสนมาแล้วก็มาใจขาดมาตายอยู่กระท่อมบ่อนนี้ล่ะหลวงพ่อ พอใจขาดตายผู้ขาก็ได้มาเกิดเป็นเปรตมาเฝ้ากระท่อมบ่อนนี้ละ ผู้ขาทุกข์เหลือเกินหลวงพ่อ ทุกข์แห้งทุกข์หลายอยากให้หลวงพ่อซอยแผ่เมตตาซอยแผ่กุศลให้ผู้ขาจากน้อยแน่เพราะให้ผู้ขาได้พักได้เศร้าจากทุกข์กองนี้แน่ ผู้ขาทุกข์เหลือเกิน ทุกข์คักทุกข์แน่หลวงพ่อ
พอหลวงพ่อได้ฟังคำพูดจากปากเปรตตนนั้น หลวงพ่อก็สังเวชและก็ปลงอนิจจัง เฮ้ยมนุษย์สัตว์โลกทั้งหลาย ตอนเกิดมามีชีวิตความดีไม่รู้จักทำจักสร้าง มีแต่ก่อกรรมทำเข็นสร้างเวรสร้างกรรมไม่รู้จักจบจักสิ้น พากันโง่เขลาเบาปัญญาเห็นความชั่วเป็นความสนุกสนานเป็นความสะใจ สุดท้ายแล้วก็ได้เป็นโทษเป็นทุกข์อย่างนี้แหละนะ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปชาโหนตุ สุขีอัตตานังปาริหรันตุ พอหลวงพ่อแผ่เมตตาเสร็จเจ้าเปรตตนนั้นก็กลายร่างเป็นชายฉกรรจ์เป็นคนสามัญธรรมดาทั่วไป สีหน้าอาการดูเบิกบานสดชื่น ชายคนนั้นที่กลายร่างมาจากเปรต จนกลายเป็นคนสามัญชนธรรมดา ก็ก้มกราบหลวงพ่อ3 ครั้ง หลังจากนั้นร่างกายของชายคนนั้นก็จางมาลายหายไปหายไปกับอากาศเหลือไว้แค่ความว่างเปล่า พระใหม่สองรูปที่ลืมตาดูเหตุการณ์อยู่นั่น ก็พากันยกมือใส่หัวสาธุ ซาบซึ้งในคุณงามความดีความมีเมตตาของครูบาอาจารย์ที่ท่านไม่เคยเลือกเว้นไม่ว่าจะเป็น คนหรือสัตว์เดรัจฉานหรือแม้กระทั่งสัตว์นรก แสงสีทองเริ่มจะโผล่พ้นขอบเขา เป็นเครื่องหมายบอกเหตุให้รู้ว่า รุ่งเช้ากำลังคลืบคลานเข้ามา หลวงพ่อผู้เป็นครูบาอาจารย์ท่านก็ได้เตรียมตัวออกบิณฑบาต ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของพระใหม่ทั้งสองรูปก็รีบพากันสะพายบาตรรีบเดินตามหลังครูบาอาจารย์เพราะด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าแถวนี้มันมีแต่ป่ามันไม่มีหมู่บ้านครูบาอาจารย์จะไปบิณฑบาตมาจากที่ไหน มีเพียงพระพี่เลี้ยงรูปเดียวที่ไม่ได้กระตือรือร้นกับพระใหม่สองรูปนั้น เพราะรู้ดีว่าหลวงพ่อจะไปบิณฑบาตมาจากที่ไหน เพราะอยู่เป็นพ่อขาวอุปถากกับหลวงพ่อมานานจึงรู้และเข้าใจดี จึงไม่ได้กระตือรือร้นกับการบิณฑบาตครั้งนี้ มีแต่พักอยู่ที่กระท่อมนั้นและก็ก่อไฟเพื่อที่จะต้มน้ำไว้คอยครูบาอาจารย์ ทางด้านพระใหม่สองรูปที่กระตือรือร้นอยากเห็นการบิณฑบาตของครูบาอาจารย์ ทั้งสองรูปต่างกึ่งเดินกึ่งวิ่งเพื่อที่จะให้ทันครูบาอาจารย์ แต่ยิ่งเร่งฝีเท้าเท่าไหร่ครูบาอาจารย์ก็ยิ่งห่างออกไปไกลทุกที ทั้งที่ครูบาอาจารย์ก็ก้าวเดินอย่างช้าๆอย่างสำรวม แต่พระใหม่สองรูปกลับพากันเดินตามไม่ทัน เดินมาไกลพอสมควรทั้งสองกึ่งเดินกึ่งวิ่งก็เริ่มเหนื่อยหอบ ทั้งสองก็เลยพากันหยุดพักเหนื่อยแล้วอีกสักครู่จะตามหลวงพ่อไป พระใหม่ทั้งสองก็พากันหยุดพักเหนื่อยอยู่สักครู่หนึ่ง เพียงอึดใจเดียวก็หายเหนื่อยก็กำลังจะก้าวเดิน เพื่อที่จะตามให้ทันครูบาอาจารย์ แต่ก็สายไปเสียแล้ว แค่เพียงคาดสายตาแค่เพียงอึดใจเดียวครูบาอาจารย์ก็หายวับไปไม่รู้ว่าครูบาอาจารย์ท่านเดินไปทางไหน แต่ด้วยที่เคยเป็นพรานป่าเมื่อสมัยเป็นฆราวาสพระใหม่สองรูปนี้จึงคิดที่จะพากันใช้วิชาของพรานป่าสะกดรอยตามแกะรอยตามครูบาอาจารย์เพื่อให้รู้ว่าครูบาอาจารย์นั้นเดินไปทางทิศไหน แต่แล้ววิชาพรานป่าก็ล้มเหลว เพราะว่าไม่มีรอยเท้าของหลวงพ่อเลยแม้แต่สักรอยเดียว อดีตพรานป่าที่ฝีมือฉมังของพระใหม่ทั้งสองรูปนั้น ตอนนี้ใช้ไม่ได้เสียแล้ว หมดปัญญาตามหลวงพ่อ ไม่รู้ว่าหลวงพ่อไปทางทิศไหน แกะรอยก็ไม่มีรอยให้แกะสักรอย ทั้งสองหมดปัญญาตามหาครูบาอาจารย์ ได้แต่มองหน้ากันอย่างเลิกลัก แล้วก็หันหลังกลับเพื่อที่จะมุ่งหน้ากลับมายังที่ปักกลดของตัวเอง พระใหม่ทั้งสองรูปพากันเดินก้มหน้าอย่างผิดหวัง ที่ไม่สามารถเดินตามบิณฑบาตครูบาอาจารย์ได้ทัน ทั้งสองก็พากันเดินตามหลังกันมา สักพักใหญ่ๆ ก็เดินมาใกล้จนเกือบจะถึงกระท่อมและที่ปักกลดของตัวเอง พลันสายตาก็มองเห็นสิ่งที่อยู่บนกระท่อมนั้น พอพระใหม่ทั้งสองเดินเข้ามาใกล้กระท่อม ก็เห็นได้ชัดว่า คนที่นั่งอยู่บนกระท่อมนั้น นั่นก็คือหลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่กลับมาจากบิณฑบาตแล้ว พระใหม่ทั้งสองหันหน้ามองหน้ากัน แล้วก็ส่งยิ้มเจือนๆให้กัน สีหน้างวยงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉับพลันเสียงหลวงพ่อก็เอ็ดขึ้นมาว่า พระขี้ดื้อสองรูปนี้ พากันไปเดินเที่ยวเล่นที่ไหนมา ถึงเวลาขบเวลาฉัน ทำไมไม่อยู่ขบอยู่ฉัน ไม่รู้เวล่ำเวลา ไม่สำรวมเอาเสียเลย พระใหม่ทั้งสองเข่าแทบทรุดเมื่อรู้ว่าตัวเองตาไม่ฝาดที่ได้ยินเสียงของครูบาอาจารย์ดุมา สายสะพายบาทที่พาดอยู่บนบ่าของบ่าไหล่ของพระทั้งสองเกือบหลุดบ่าด้วยความตกใจ ที่ได้เห็นครูบาอาจารย์นั่งรอฉันข้าว หลวงพ่อกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ก็กลับมานานแล้ว ว่าแต่พวกคุณไปเที่ยวเตรที่ไหนมา พระใหม่ทั้งสองทำอะไรไม่ถูก ต่างคนต่างก็รีบก้มกราบลงดิน เสร็จแล้วพระพี่เลี้ยงก็เรียกพระใหม่ทั้งสองให้ไปรับอาหารที่แบ่งไว้รอสองส่วน แล้วก็ลงมือฉันเช้าพร้อมกัน ได้ยินเสียงจากพระพี่เลี้ยงกระซิบบอกพระใหม่สองรูปนั้นว่า ผมว่าจะบอกพวกคุณอยู่ว่าไม่ต้องตามหลวงพ่อหรอก แต่เห็นพากันรีบ ผมก็เลยบอกไม่ทัน ทีหน้าทีหลังถ้าหลวงพ่อไม่เรียกไปด้วย เราไม่ต้องตามไปหรอก ตามยังไงก็ตามแกไม่ทัน ผมเคยเจอมาแล้ว ตั้งแต่สมัยผมเป็นพ่อขาวอุปถากนู่น ขอรับหลวงพี่ พอฉันข้าวเช้าเสร็จ พระธุดงค์ทั้งสี่รูป ต่างรูปต่างก็เก็บกดเก็บบาตรเก็บสัมภาระของตัวเอง เตรียมตัวจะออกเดินทางต่อไป มุ่งหน้าไปยังดินแดนภูเขาควายแห่งประเทศลาว พระธุดงค์ทั้งสี่รูปเดินเลาะริมโขงมาเรื่อยๆหวังว่าจะเจอหมู่บ้านเจอชาวบ้านที่พอจะมีเรือพาข้ามฝั่งแม่น้ำโขงไปยังประเทศลาวพระทั้งสี่รูปเดินมาไกลพอสมควรก็ยังไม่เจอหมู่บ้านคนและไม่เจอผู้คนเลยสักคนเดียว ก็เลยพากันนั่งพักใต้ร่มไม้ใหญ่ริมฝั่งโขงนั่น พระธุดงค์ทั้งสี่รูปก็พากันนั่งพักอยู่นั่นนานพอสมควร จู่ๆก็มีเรือลำหนึ่งลอยมากับแม่น้ำโขงไม่รู้ว่าลอยมาจากทางทิศไหนมุ่งหน้าเข้ามาอย่างพระธุดงค์ทั้งสี่รูปที่นั่งพักอยู่นั้น พอเรือลำนั้นเข้ามาเทียบฝั่ง ก็มีชายคนหนึ่งก้าวลงมาจากเรือ แล้วก็เดินตรงมุ่งหน้ามายังต้นไม้ใหญ่ที่พระธุดงค์ทั้งสี่รูปนั้นนั่งพักอยู่ พอชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ก็ปรากฏว่าหน้าตาของชายคนนั้นเป็นคนที่หน้าตาดีออกมากๆดูลักษณะท่าทางเหมือนคนมีชาติมีตระกูลพอเดินมาถึงพระทั้งสี่รูปที่นั่งรออยู่ใต้ต้นไม้ชายคนนั้นก็คุกเข่าก้มลงกราบอย่างนอบน้อมอย่างสุภาพเรียบร้อยนิมนต์ขอรับพระคุณเจ้า ผมเห็นพระคุณเจ้าเฝ้ารอเรือข้ามฝั่งนี้มาหลายวันแล้ว ผมมีความปรารถนาอยากทำบุญกับพระคุณเจ้า ด้วยการพาพระคุณเจ้าข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นขอรับ ผมขอนิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นเรือของกระผมเดี๋ยวกระผมจะพาพระคุณเจ้าทั้งสี่รูปข้ามแม่น้ำข้ามฝั่งนั้นไปขอรับ แถวนี้ไม่เห็นมีบ้านคนแล้วโยมอยู่ที่ไหนกันล่ะ ด้วยความเป็นคนขี้สงสัยของพระใหม่ ก็เลยปากไวเอ่ยถามชายคนนั้นเพราะแถวนั้นไม่เคยเห็นไม่เคยปรากฏว่ามีบ้านคนอยู่เลยสักหลังเดียว บ้านของกระผมก็อยู่แถวๆนี้แหละครับหลวงพี่ผมอาศัยอยู่แถวนี้มานานแล้ว กับผมเฝ้าดูพระทั้งสี่รูปก็มานานหลายวันแล้วก็อยากจะสงเคราะห์อยากจะทำบุญด้วยขอรับ นิมนต์เลยขอรับนิมนต์ขึ้นเรือของผมเดี๋ยวผมจะพาข้ามฝั่งไปครับ คำพูดของชายหนุ่มหน้าตาดีคนนั้นมีความสุภาพเรียบร้อยการแต่งเนื้อแต่งตัวก็เหมือนเป็นคนมีชาติมีตระกูลไม่เหมือนคนชาวบ้านชาวป่าทั่วไป ทางด้านหลวงพ่อก็ตอบรับนิมนต์จากชายลึกลับหน้าตาดีคนนั้น แล้วก็พากันก้าวเดินขึ้นเรือจนครบหมดทุกรูปชายคนนั้นก็ได้ผลักหัวเรือออกจากฝั่งแล้วก็โดดขึ้นเรือพายเรือออกไปข้ามแม่น้ำโขงไปยังฝั่งสปป.ลาว พระใหม่ผู้ขี้สงสัยระหว่างนั่งเรืออยู่นั่นก็สังเกตว่าเรือที่นั่งอยู่นั้นทำไมมันไม่ลอยไปตามกระแสน้ำทั้งที่กระแสน้ำของแม่น้ำโขงมันไหลเชี่ยวยิ่งนักมันกลับลอยตัดกระแสน้ำเป็นเส้นตรงจากอีกฝั่งหนึ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ระหว่างที่พระใหม่คิดงวยงงสงสัยอยู่คนเดียวนั่น เสียงกระแอมไอของหลวงพ่อที่นั่งอยู่ด้านหน้าก็ดังมาถึงหูของพระใหม่ที่นั่งอยู่ด้านหลัง เหมือนเป็นการเตือนว่า อย่าคิด พระใหม่ผู้ขี้สงสัยก็รู้สึกสะดุ้งเฮือกขึ้นมาทันทีเพราะรู้ตัวว่าหลวงพ่อผู้เป็นครูบาอาจารย์นั่งดูความคิดของตัวเองอยู่ตลอดเวลาจึงหยุดคิดอย่างกระทันหันทันที การนั่งเรือข้ามแม่น้ำโขง ก็ใช้เวลาอยู่นานหลายนาทีเหมือนกันจนมาถึงฝั่งของสปป.ลาว ชายผู้เป็นเจ้าของเรือก็กระโดดลงจากเรือเพื่อที่จะดึงหัวเรือเข้าฝั่งให้พระธุดงค์ทั้งสี่รูปได้ลงจากเรืออย่างปลอดภัย พอพระธุดงค์ทั้งสี่รูปได้ลงจากเรือกันหมดทุกรูปอย่างปลอดภัยชายผู้เป็นเจ้าของเรือก็มานั่งคุกเข่าพนมมือเพื่อขอพรจากพระสงฆ์ ขอให้มีความสุขความเจริญนะโยม ชายคนนั้นก็ยกมือสาธุขึ้นใส่หัวแล้วก็เอ่ยบอกกับหลวงพ่อว่าพระคุณเจ้าเสร็จกิจจากการธุดงค์เมื่อไหร่ อยากจะกลับฝั่งไทยก็ให้กลับมาตรงจุดนี้นะขอรับ ผมจะรอรับพระคุณเจ้าขอบใจนะโยมที่เป็นธุระช่วยในการข้ามฝั่งในครั้งนี้ โอกาสหน้าถ้ามีอาตมาจะมารบกวนอีกนะโยม ขอรับพระคุณเจ้า พอชายเจ้าของเรือคนนั้นได้ส่งพระสงฆ์ทั้งสี่รูปขึ้นฝั่งเสร็จ ก็กลับขึ้นเรือแล้วก็พายเรือออกไปกลางแม่น้ำโขง พระใหม่ถึงกับยืนขยี้ตาตัวเองอยู่หลายครั้ง เมื่อมองตามชายคนนั้นพายเรือออกจากฝั่งจนไปถึงกลางแม่น้ำโขงจู่ๆชายคนนั้นก็หายวับไปกับตาในความคิดหนึ่งก็แอบคิดว่าหรือว่าเรือลำนั้นแล้วก็ชายคนนั้นถูกเกลียวคลื่นของแม่น้ำโขงซัดจนจมหายลงกลางแม่น้ำนั่นเขาไม่เป็นไรหรอก เขาอยู่ตรงนี้มานานหลายร้อยปีแล้วฮะว่าไงนะครับหลวงพ่อแล้วเรานั่งนาค พญานาคเขาอยากทำบุญเขาดูแลในโขงเขตนี้มานานหลายร้อยปีแล้ว เราอย่าไปสงสัยอะไรให้มันมากนักมันจะพานให้จิตฟุ้งซ่านเสียเปล่าๆขอรับกับผมพระธุดงค์ทั้งสี่รูปก็พากันเดินขึ้นจากฝั่งแม่น้ำโขงที่นำโดย หลวงพ่อผู้เป็นครูบาอาจารย์ตามด้วยลูกศิษย์ทั้งสามรูป มุ่งหน้าไปยังภูเขาควายดินแดนป่าอาถรรพ์ ดินแดนที่พระธุดงค์ทางฝั่งไทยมักไปฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ที่นั่น เป็นดินแดนที่เร้นลับและอันตราย ที่มีพระสงฆ์ทางฝั่งไทยเอาชีวิตไปทิ้งแล้วหลายรูป แต่ด้วยความอาถรรพ์ของหลวงพ่อ ก็ไม่ได้ย่อท้อหรือหวั่นเกรงอันตรายใดๆ พาลูกศิษย์ทั้งสามเดินก้าวย่างมุ่งหน้าไปยังภูเขาควาย บางวันแดดร้อนจนเหงื่อเปียกโชก ผ้าจีวรเปียกชุ่มไปทั้งตัว บางวันฝนตกหนักก็เดินผ่าฝนกันไปทั้งสี่รูปอย่างไม่ย่อท้อและไม่หวั่นเกรงต่ออุปสรรคใดๆที่ขวางหน้าอยู่ ด้วยมีครูบาอาจารย์ที่อาจหาญและบารมีเมตตาธรรมสูง เดินนำหน้า ลูกศิษย์ลูกหาผู้เดินตามหลังก็มีกำลังใจอย่างล้นเปี่ยม ราวกับว่าผู้เป็นพ่อเดินนำหน้า ผู้เป็นลูกเดินตามหลัง เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน แอดมินก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็คงจะได้รับฟังกันอย่างสนุกสนาน ตื่นเต้นและเพลิดเพลินไม่มากก็น้อยนะครับ เรื่องราวภาคต่อจากเรื่องของยายหวายปอบผีฟ้า ตอนธุดงค์ป่าอาถรรพ์ ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ยังมีอีกหลาย EP เลยทีเดียว ที่กำลังรอเรียบเรียง และนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ฟังกันในอีก EP หน้านะครับ เรื่องราวเรื่องนี้เขียนจากคงเขาเรื่องจริง เขียนโดยปกาวุธ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ เรื่องราวของพระธุดงค์ทั้งสี่รูปนี้ จะเดินทางเข้าป่าอาถรรพ์ดินแดนภูเขาควายจะเป็นยังไงมายังไงนั้น รอรับฟังรับชมกันได้นะครับ ทางช่อง Yang song channel วันนี้มีเรื่องมาเล่าสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ